ทำไมเตียงมันห่างกันนะ
นะ ก็เอามันดันมาสิ นอนแล้วนะงั้นน่ะ
ไม่ได้เราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น
นอนแล้ว
ฮึบ ลุก
โอ้ยทุกคน เห็นพี่เติ้ลไหมโยนเสื้อมาใส่ผมเนี่ย
ไม่เปลี่ยน
โอ้ยเจ็บโอ้
เวอร์มาก
ย
เวอร์มาก
โอ้ย
ดู
พี่เติ้ลผมจะเปลี่ยนชุดนะ
เปลี่ยนเลยกล้องอยู่กับพี่ โอ้ยโปมาก ทุกคนอย่าแอบดูนะ
พี่เติ้ลนั่นแหละอย่าแอบดูนะ มันก็ matching กันเลย
โอ้ยโปมาก
โอ้อะไรเลยยังไม่ได้ถอดเลยแหม ได้ไหม
ได้สิ
ก็ใส่ ตัว
ใช่ งั้นทุกคนดูน้อง fitting ก่อนนะเพราะว่าไม่เป็นไรน้องไม่ได้โปแต่ว่าเดี๋ยวจะขอดูแบบ ขอดู route ก่อนว่า ยังไงดี
รู้แปลว่าอะไรอ่ะ
เส้นทาง